ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลทอดกฐินนะคะคุณเป้ท่านผู้ชมคะและในปีนี้ค่ะทางวัดบางตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะก็ได้มีกำหนดการทอดกฐินสามัคคีนะคะในวันอาทิตย์ที่
ครับ อืม
สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลา สิบนาฬิกาค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้มาร่วมประเพณีทอดกฐินสามัคคีกันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้ด้วยกันค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสวยๆร่มรื่นและได้มากราบขอพรหลวงปู่โต หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอดได้มีข่าวงานบุญทอดกฐินมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชม ซึ่งประเพณีทอดกฐินเป็นประเพณีทำบุญอย่างหนึ่งของชาวไทยที่ทำในระยะเวลาที่กำหนดในปีหนึ่งหนึ่งเรียกว่ากฐินกาลค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองจะทำก่อนหรือหลังนี้ไม่ได้ค่ะ และในปีนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กำหนดการทอดกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ทางวัดตาลเจ็ดยอดขอเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านได้มาร่วมประเพณีทอดกฐินสามัคคีกันที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสผ่านมาอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญมาไหว้ขอพรหลวงปู่โต หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดนะคะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดก็ได้มีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทุกๆท่านที่ได้มาร่วมทำบุญกันอีกด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสผ่านมาที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ขอเชิญค่ะมาไหว้ขอพรหลวงปู่โตหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะที่วัดตาลเจ็ดยอดค่ะแล้วก็สามารถที่จะไปโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยว